เอาเลยครับจะช่วยหา
ขากล้อง
เบอร์อะไรคะ
ไปตั้งตรงนั้นเลย
พร้อมเพย์มันไปอีกธนาคารนึงธนาคารไม่ได้ใช้ อันเนี้ย
อันนี้สี่นะคะ
สแกนจ่ายได้ค่ะ สแกนจ่ายได้
ใครที่เผาก็เผานะใครที่เตรียมสวดก็หลวงพ่อจะเตรียมสวดนะไม่ใช่
รับเงินใช่ไหมคะ
ขยับเข้ามาข้างหน้าเนาะ
เอา QR code แม่มา
ไหว้พระนิมนต์หลวงพ่อคุณเจ้าไหว้พระ เผาก็เผาไปนะพระจะสวดมนต์
เสร็จแล้วค่ะพระอาจารย์เสร็จแล้ว
กุศลาน่าจะสวด ธรรมะเย็นนะ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์ ฟื้นแล้วตอนเนี้ย
ไลน์อาจารย์ป่ะ
ยิ่งถ้านะ ยิ่งเผาไปด้วยนะถ้าสวดมนต์ไปด้วยต้องคิดสตางค์เพิ่มขึ้นหน่อย
ที่มีอีกแบบนะคะถ้าเราไม่มีน้ำมัน
ยิ่งเผาหมูด้วยป๊อก
เราใช้น้ำเอนไซม์ได้นะคะ
หายหน่อยเลย
อันนี้จะใช้น้ำเอนไซม์มันจะเย็นค่ะ อันนี้เป็นน้ำนะคะเช็ดน้ำก่อนแล้วก็เช็ดแห้ง
สำหรับคนที่ ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
ไม่ใช่ให้เท่าหนูนะ 80 เหมือนกันของหนูอาจจะแพงไปนิดนึง 80 ไม่เป็นไร
ให้หันหน้าไปทางพระปฏิมาก่อนนะ
อันนี้ที่เราทำบุญกับพระอาจารย์
น้อมนึกถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระปัจเจกพุทธเจ้า
เนี่ยค่ะทำความสะอาด
คุณพระนวโลกุตระธรรมเจ้า
มันดึงสิ่งสกปรกออกนะคะ
คุณพระอริยสังฆเจ้า
มันเกิด
ให้เรากราบพร้อมกัน 3 ครั้งนะ
แล้ว พี่จะให้หนูเช็คดู นิ่มไหมดูสิมัน
กราบ
นิ่มไหมเห็นไหมนิ่มกว่าไหมพี่จับความรู้สึกได้ใช่ไหมคะนิ่มลงขึ้นไหม
กราบ
คอยิ่งเห็นชัดเลยเห็นไหม
กราบ
นิ่มไหม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มาจัดกระดูกง่ายเลยเห็นไหม เห็นไหมจัดกระดูกยิ่งง่ายเลย
อิมินาสกาเรนะ
ยกขึ้นมาได้ละติดแล้ว
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ
อันนี้เห็นสาม
ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
ลุกไปไหนอ่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ไม่เสร็จเลย ตกใจหมดเลย